เอ้ย เอารักชาติรักชาติสีน้องไผ่ ตีบักสักวะ คมสันโทรหาดู โทรหาดูตีบักสักวะเอออดิศักดิ์น้อยลูกบักกวานะ ตีใส่เลยเนี่ย บักบอยว่าตี เล่าบักนั่นเฮ้ย บักที่ว่าตีมันกล้วยนะ ยืนเทียบกันแล้วนะ ที่ว่าหูขาดไหม ตีวะ บักสั่งเจ็บนะ
สั่งเก็บนะตีปะ มันใหญ่แล้วเด้ บ่ตีอีกแล้วโอ้ยเงินเนี่ย <laughs> เห็นนักมวยเก่าอะ ที่เราเข้าไปเราเสพยาบ้าน่ะเออ ตีปะ ตีบักสักวะ อืมอืมอืมบ่ฉัน <laughs> เราก็ได้เบิ่งเราก็ได้เบิ่งคือกัน เดี๋ยวกันเอาบักเดียวกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บักโยมันบักบักตัวใหญ่แบบที่ว่าแบกข้าวสารเฮ้ย ที่ว่าอย่างนั้นครับตีบักสักปะ
อย่าเว้าเล่นเด้ ตั้งแต่บักลำพินล่ามสิริมันยังสิตีดินี่ บักซักเนอะขึ้นทั้งเวทีบ่ต้องลดดิเนี่ย รับพินลามสิริเนี่ยเออ เออคอยให้ใส่ซื้อ รับพินน้อยหมอยแซมแตดนะมื้อนั้น ฮอด สุกสากลบาบุญถ้าขึ้นทั้งเวที คอยตีอีหลีเด้น่ะซ้อมๆกันอยู่นั่นน่ะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมห้างเที่ยวขอเลี้ยงตนนี่น่ะ เทิงอันไอ้เกสรดีนนท์มื้อนั้น วิโรจน์ขาวนักแขมื้อนั้น เทิงฮอดไอ้คิดมื้อนั้น คอยตีหมดเด้น่ะเพราะว่าคอยได้ซ้อมมวยแล้วเด้ เข้าใจไหม นะ เข้าใจไหมแค่นี้นะเดี๋ยวเบิ่งบักสิงห์พยัคฆ์สิงห์บ่ได้คุยเด้ เข้าใจไหม เหลืออยู่เท่าไหร่นี่จักปีเนี่ยจักเดือนเนี่ยสิเบิดอายุห้าสิบเนี่ยอ่า ว่าแม่นสิเบิดปีนี้สิเบิดปีนี้ อ่าสิเบิดปีนี้ห้าสิบนะบ่แม่นสี่สิบหกนะอ่านั่นล่ะเหลือจักเดือนนะ อย่าเว้าดูเด้สมเกียรติสมสายอ๋ออย่าเว้าดูเด้กูพ้นโทษมาแล้ว อย่าเด้ อย่ามาใส่แว่นตาเซลฟี่นี่ถ้ากูบอกอ่ะ